ของเรามานวดเลยค่ะ นวด นุ่มนิ่ม สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะกลับมาทำสไลม์ before after กันอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็จะมาเปลี่ยนนะคะสไลม์ที่มันเหลวแล้วนะคะให้เปลี่ยนสีเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนรสชาติใหม่ๆค่ะให้เกิดขึ้นมานะคะถ้าอยากรู้แล้วว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรและแบบไหนบ้างตามไปดูกันเลยค่ะมาค่ะสไลม์อันแรกของเราวันนี้นะคะเป็นสไลม์สีน้ำเงินค่ะอันนี้เหลวมากนะคะดูเลยอ่า เหลวสุดๆค่ะเหลวแบบเป็นน้ำเลยนะคะดูนะคะเป็นสไลม์เก่านะแต่กลิ่นค่อนข้างที่จะหอมกลิ่นออกแป้งๆนิดนึงเนาะเราก็จะใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปค่ะ ให้เขาจับตัวเป็นก้อนก่อนนะคะ นี่มันจะเริ่มแบบค่อยๆจับตัวเป็นก้อนเห็นไหมน้องๆแนะนำกันเข้ามาเยอะมากเลยสำหรับสไลม์ที่แข็งนะใช้อะไรหลายๆอย่างเนาะเช่นใช้ยาสีฟันใช้สบู่เหลวอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาค่อยๆละลาย ก็ยังไม่ได้ลองเลยนะถ้าใครมีสูตรเด็ดๆเกี่ยวกับทำให้สไลม์ แข็งแล้วกลายเป็นนิ่มได้นะก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ให้ Papapha ได้นะ นี่ไม่ค่อยอยากจะให้เขาจับตัวเป็นก้อนแบบชนิดที่แข็งมากเลยอะ โหนี่มันเละมากเลยนะเนี่ย <laughs> Papapha เละจริงๆค่ะนี่คือสไลม์ที่เหลวและทิ้งไว้นานนะคะ โอ้โอ ทาดานี่ค่ะเราได้แล้ว ดู มันมันนิ่มมากเลยชอบมากเลยค่ะดู คือพยายามไม่อยากให้มันแข็งไปกว่านี้เนาะเพราะว่าเผื่อผสมนู่นนี่นั่นมันจะได้ออกมาแบบ perfect กว่านี้นะคะ อันแรกเลยวันนี้นะ เราจะมาดูสีกันก่อนค่ะว่าวันนี้สีน้ำเงินจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรได้บ้างเราจะได้สีอะไรนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะสองสาม หมุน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 ได้สีอะไรคะ สีบลู อ๋อสุดยอดเลยค่ะเราได้สีฟ้านะพี่พาก็ยังเอาสีฟ้าอยู่ค่ะงั้นแสดงว่าวันนี้ไม่ได้เปลี่ยนไปจากไหนเลยใส่สักสามหยดแล้วกันนะ แต่ว่าเราจะอาจจะเปลี่ยนตรงที่ท็อปปิ้งโชคดีนะได้สีฟ้าเหมือนเดิมเพราะมันสีเข้มมากมันอาจจะไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ค่ะสีเริ่มทะลักออกมาข้างๆแล้วค่ะ นี่สีทะลักเลย ชัดเข้าไป โอ้สวยมากค่ะทุกคนชอบไหมคะ อันแรกพี่ผาก็ชอบแล้วค่ะเรามาดูกันบ้างว่าต่อไปมันจะเป็นอะไรต่อไปค่ะ หมุน ทุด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  กินอะไรเอ่ยกินแอปเปิลเขียวเหรออ๋อใช่แอปเปิลเขียวกินแอปเปิลนะคะแอปเปิลเขียวนั่นเองเขียวค่ะ ใส่สามหยด
หนึ่งสองสาม
ประมาณสามถึงห้าหยดถึงจะออกกลิ่นดีนะคะ อุ้ยหอม หูยชอบอ่ะชอบมากเลยมันทำให้เฟชชี่มากๆค่ะสดชื่นขึ้นมาเลยดูดีทุกคน หอม เฟชชี่มากโอ้โห สุดโครย นี่ อืมยืดค่ะยืดค่ะทุกคน ไปนะคะที่ชอบมากที่สุดนั่นก็คือการใส่ท็อปปิ้งอ่ะอยากได้อะไรรู้ไหมอยากได้หิมะอยากได้หิมะมากๆค่ะหิมะค่ะหิมะ <laughs> อยากได้มากๆเพราะเพิ่งซื้อมายังไม่ได้เล่นเลยค่ะ ทะดึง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 อ้าอันนี้อะไรเป็นอะไรคะแปะผงมุกค่ะเป็นผงมุกนะคะเปลี่ยนจากสลามสีน้ำเงินเป็นสลามน้ำเงินมุกค่ะ โห ต้องมุกเงาขึ้นมามากๆค่ะน้องๆดูเลย โอ้โอ มุกเงามุกเงา มุกเงาอย่างแน่นอน สวยแน่นอนค่ะร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะสวยอย่างแน่นอนดู ค่อยๆเข้ากันเข้ากันนะคะมันจะเป็นเหลือบเลยค่ะมันจะเป็นสีแบบเหลือบๆ perfect นี่ค่ะ อันนี้ชิ้นที่หนึ่งนะคะชอบชิ้นที่หนึ่งก็โหวตได้เลยนะ ชอบอันไหนมากกว่ากันหนึ่งหรือสองเนาะเราสามารถโหวตได้ค่ะ นี่โหมันนิ่มมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห ไม่อยากเลิกเล่นเลยค่ะพูดเลย เวลามันสลามมันนิ่มๆอย่างเงี้ยไม่อยากเลิกเล่นเลยค่ะดูสิ เป็นสลามสีฟ้าเหมือนกันค่ะนี่เปิดอันนั้นสีน้ำเงินแต่อันนี้เป็นสีฟ้านมนะคะก็ค่อนข้างที่จะแข็งกว่าเมื่อกี้ค่ะแต่ว่ามันก็จะเหลวเหมือนกันเออ เหลวเหมือนกันค่ะเป็นนมนมนะอันนี้ อันนี้ไม่หอมค่ะเมื่อกี้หอมกว่านะเละค่ะเละตุ้มเป๊ะละเละตุ้มเป๊ะนะคะ โอเคมาเดี๋ยวจะมาดูว่าเขาจะเปลี่ยนสีกันหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ ในที่สุดเราก็ได้แล้ว เชื่อไหมว่าทำยากมาก เพราะว่าน้ำยาพี่พาไม่ใช่บอแหลกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก <laughs> อันนี้ผสมน้ำยา Papapha ด้วย มันก็เลยค่อนข้างที่จะต้องใส่เยอะมากๆเลยค่ะ มันกว่าจะเป็นแบบนี้ได้นะคะ ดูแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยืด แล้วมันก็เป็นนมนมสวยมากค่ะ ชอบมากค่ะ สีนี้ก็ชอบ สีเมื่อกี้ก็ชอบเนาะ อันนี้มันออกเป็นกาวน้ำขุ่นค่ะ อันที่แล้วมันจะออกเป็นกาวน้ำใสนะ สวยนะ เดี๋ยวลองทำให้ดู นี่ มันก็จะแข็งกว่าเมื่อกี้ค่ะ นิดนึงเห็นนะ มันจะทำอย่างนี้ได้สวยมากค่ะ เห็นเปล่า สวยเปล่า มาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันนี้เราจะได้สีอะไรค่ะ นี่ทึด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  เปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนหรือเปล่า อยากได้สีเขียวค่ะ ว้าว ได้สีแดงอีกแล้วค่ะ เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเลยนะคะ แดงแดงค่ะ เฮ้ย เปลี่ยนแล้วค่ะ นี่ค่ะ สีแดง โอ้โห แดงมากๆค่ะ ระวังมือนะคะทุกคน <laughs> นี่ต้องขยำแบบมีชั้นเชิงค่ะพี่ผา ชั้นเชิงนิดนึง เออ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  น้องๆว่าจะได้สีอะไรคะ สีม่วงใช่ไหม สีม่วงใช่ไหม เออ ต้องได้สีม่วงสิ สวยมากค่ะ ทุกคนดู โอ้ เป็นสองสีแล้วค่ะตอนนี้ นี่เป็นเหลือบเหลือบเหลือบแดงฟ้านะคะ นี่ แล้วเขาก็จะได้สีม่วง ลืมไปเลยว่าแดงกับฟ้าผสมกันได้สีม่วงเจ๊พา ลืมได้ยังไงเนี่ย สีก็ออกจะสวย ดู ยังอยากได้หิมะอยู่นะคะ พูดเลยว่ายังอยากได้หิมะอยู่ <laughs> อยากได้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะมาดูกันค่ะ ว่าวันนี้เราจะได้กลิ่นอะไรบ้าง ดูเลย นี่ค่ะ นี่ คือแบบกล้องจับไม่ทันเลยค่ะ หมุนติ้ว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 ได้กลิ่นอะไรคะ โอ้ย อ่า เปปเปอร์มินต์ค่ะ เมื่อกี้จะได้กลิ่นองุ่นแล้ว จะเป็นกลิ่นเผือกของเปปเปอร์มินต์นะคะ นี่ เผือกเปปเปอร์มินต์มันก็จะสดใสหน่อยๆ อันนี้เปปเปอร์มินต์นี่เป็นความเย็นด้วยนะ ใส่ห้าหยด เป็นเปปเปอร์มินต์ที่เหมือนหมากฝรั่งเลยค่ะ นี่ปน หอมสดชื่นค่ะ freshy มากๆค่ะ freshy freshy นี่ นี่สวยไหมคะทุกคน มาเรามาหมุนกันเลยว่าวันนี้เราจะได้เป็นอะไร ตึ๊ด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  snow นี่เราได้เป็น snow จนได้เย้ดีใจมาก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 กอไก่ล้านตัวนี่นะคะ snow ของเราเดี๋ยวเราดูผง snow ก่อน ประมาณสักก้นๆเนาะเพราะมันจะบวมขึ้นมาใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ โอ้ ต้องใช้เวลาปะเอานั่นไงอืดแล้วโอ้ อ้าวน้ำหายหมดเลย <laughs> น้ำหายหมดเลยค่ะทุกคนโอ้ค่อยๆจับตัวเป็นก้อนเลยอย่างนี้โอ้ อืดขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะโอ้โห หุยในที่สุดเราก็จะได้ snow แล้วเป็นเผือก snow นะคะชอบมากค่ะ เทเลยนะทาดา ใส่หมดเลยเราก็นำเผือกของเรามานวดเลยค่ะนวดนุ่มนิ่ม เนื้อเขาจะเปลี่ยนไปเลยนะคะเมื่อใส่สโนว์ลงไปเนื้อเขาก็จะเป็นแบบ อ่ายืดยืดขาดขาดแตกแตกบอกไม่ถูกอ่ามันจะเป็นเหมือนสำลีก็ไม่ใช่ จะเป็นอะไรก็ไม่เชิงดูโหกลิ่นปะปะมินก็ออกมาด้วยนะ โหนุ่มมากอ่ะน่าเล่นมากเลย ดูดิโหจากสลามสีฟ้านะคะ เหลวๆค่ะตอนนี้เป็นเนื้อแบบหิมะหิมะเลยค่ะ สวยค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้เออนี่ เนื้อเป็นแตกๆลุยๆแบบนี้ค่ะ ลุยๆแตกๆโอ้ โอ้โห ดูสิ ยืดดีมากเลยค่ะทุกคน เราลองทำเป็นอย่างนี้เอ๊บเอ๊บนี่ โอ้โห สวยมากค่ะกดลงไปโอ้ นี่ยืดค่ะเหมือนไอติมเผือกเลยโมจิเผือกค่ะลองจับ ลองจิ้มนี่จิ้มก็ได้อยู่นะ ยืดดูเป็นเกล็ดๆนะคะ เป็นเกล็ดๆของหิมะค่ะสุโครยมากค่ะบลูค่ะบลูโอ้โหสวยค่ะเป็นฟองๆเลยเห็นไหม นี่เป็นบลูแบบว่าโอ้โหมุกอ่ะอันนี้สวย แต่เนื้อนู้นแบบ work กว่าแต่อันนี้สวยมากค่ะอันที่หนึ่งกับอันที่สองค่ะ ชอบเนื้อไหนกว่ากันนะคะเรา renovate แล้วเป็นแบบนี้เลยรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วอยากให้ Papapha เอามาทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆเนาะพี่พาจะเอา before after หรือ slime makeover แบบนี้นะคะมาทำอีกค่ะทุกวันเสาร์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆอืม